ก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับช่องอาร์มซ่าพาเลาะอีกแล้วฮะ วันนี้เราก็มาเกี่ยวข้าวหนีน้ำท่วมครับเกี่ยวได้แค่สามอันบนนะครับ นี่ครับข้างล่างก็น้ำท่วมหมดเลยนะครับท่วมถึงหน้าอกถึงคอเลยนะครับเนี่ย อ่าวนี่นี่ท่วมหมดเลยครับหลายพันไร่เหมือนกันครับ นี่ครับก็นี่ครับ ตรงนี้ก็ท่วมแทบจะถึงแท่นเครื่องเลยนะครับ พอดีเมื่อวานก็ไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับเพราะว่าเมื่อวานก็วุ่นๆกับ ทำรถเกี่ยวครับก็ว่าจะถ่ายก็ไม่ถ่ายเมื่อคืนก็แก้กันจนถึงตีสองตีสามครับ เมื่อเช้าก็มาลงเจ้าหนึ่งก็เสร็จมาผมกลับมาจากซื้อน้ำมันก็มาลงได้มาลงอีกเจ้านี้แล้วนะครับ อ๋อมัวทำสายพานห้าเส้นครับสายพานตัวเดิน ของแพงครับเหล็กขึ้นเยอะเลยนะครับแค่เพลาพัดลมนะครับเพลานิ้วนะครับยาวไม่ถึงฟุตเนี่ย ท่อนละหกเจ็ดร้อยครับ ตกใจเลยนะครับเมื่อวาน ครับข้าวก็เปียกๆน้ำครับล้มจุ่มน้ำนี่ครับ น้ำก็กระเพื่อมเลยนะครับ ก็เปลี่ยนวีนขับปั๊มใหม่นะครับ วีนท้ายก็เดิมมาเก้านิ้วไปขับห้านิ้วครึ่งนะครับ มันก็เร็วไปนะครับเร็วไปแล้วกินกำลังเครื่องนะครับ ทีนี้ก็เลยเปลี่ยนวีนตัวหน้าเป็นหกนิ้วนะครับเป็นเก้านิ้วขับ ตอนนี้ก็แก้ไปเป็นห้านิ้วขับเฮ้ยเก้านิ้วขับหกนิ้วครับ ก็เบาเครื่องเลยครับเบาเครื่องเลย เสียงเทอร์โบก็ไม่หอนแล้วแต่ก่อนนี่เสียงเทอร์โบจะหอนตลอดเลยนะครับ จะปู้ปู้ตลอดนะฮะ แล้วก็พอเปลี่ยนแล้วเมื่อวานก็ไปเกี่ยวเจ้าหนึ่งนะครับ ห้าไร่ตอนเย็นนะครับ ปลาปลาปลา อ๋อปลาดุกตัวเอ็มบี ปลาดุกนะครับ เดี๋ยวนะครับจับปลาดุกกันนะครับ โอ้ ปลาดุกขึ้นนะครับ โอ้โดนปลาดุก ปักมือไปนะครับ สงสัยปลามันจะตื่นรถเกี่ยวข้าวครับ ก็เมื่อวานพอทำเสร็จไปก็ เหมือน ท้ายเครื่องกับ อ่าเพลาปั๊มครับเพลาตัวเดินมันไม่ได้ศูนย์นะครับก็สายพานก็พลิกไปสองเส้นก็ขาดครับ ไม่ขาดแล้วครับแต่มันเสียนะครับมันแตกไปเลยเพราะว่ามันเป็นสายพานฟันนะครับ สายพานก็แพงครับนิ้วละห้าบาทห้าสิบสตางค์นะครับที่บ้านเนี่ย ครับผม ก็เสียสายพานไปอีกสองเส้นครับเกือบแปดร้อยครับ เมื่อคืนก็เลยมาทำการแก้ตัวนี้ใหม่นะครับสายพานห้าเส้นนะครับ นี่ตัวนี้ ตอนนี้ก็ได้แล้วครับก็ขยับแท่นเครื่องขยับแท่นปั๊มใหม่ ตอนนี้ก็ไม่พลิกไม่นี่แล้วครับก็อยู่ได้แล้ว แล้วก็ทำการทดรอบ ลูกดาวนะครับ มันดาวมันเข้าไม่ทันเกลียวนะครับไม่ทันเกลียวดันมันไม่ balance กันก็ เพิ่มไปอีกครึ่งนิ้วครับ ก็ถอดตัวที่ว่าพ่วงหกนิ้วออกไปนะครับ ก็ ทดจากเกลียวดันไปนะครับเป็นหกนิ้วครึ่งไปขับยี่สิบสองนิ้วนะครับลูกดาวก็ ถือว่าพอดีครับ balance กันดี บากก็ไม่สั่นไม่คลอนแล้วครับ ตอนนี้ก็รถก็ใช้ได้ครับทำงานได้ครับ อันนี้ก็มีแต่เสียงหนวดนะครับหนวดตีกันกับหัวจรวดครับ ลูกดาวก็พอดีแล้วนะครับแต่ก่อนมัน มันช้าไปครับมาตอนแรกมันเร็วจัดครับเกลียวดันกับลูกดาวนี่เร็วจัดเลยก็เลยทดสเตอร์ ตัวขับนะครับลงมาเป็นสิบสิบสี่ฟันเอ้ยสิบสองฟันนะครับ ไปขับ สามสิบ รู้สึกว่าตอนนี้น่าจะเป็นสามสิบไป สามสิบฟันตอนแรกมันมาสิบสี่ครับสิบสามเอ้ยสามสิบ ก็ทดจาก สิบสี่ขับสามสิบเป็น สิบสองขับสามสิบครับตอนนี้ เพราะว่าของคนอื่นเขาจะใช้ประมาณสามสิบสองกันตัวตามนะครับแล้วก็ พอทดเกลียวดันได้แล้วเกลียวดันได้ที่แล้วก็ เกลียวดันช้าลงแต่ว่าลูกดาวมันช้าเกินไปครับเวลา เราจะดันมันดันไม่ได้ครับมันดันไม่ได้ก็เลย เมื่อคืนก็เมื่อวานก็ทำงานทดใหม่ครับ เพิ่มตัวขับ ลูกดาวนะครับเป็นหกนิ้วครึ่งครับจากหกนิ้วเป็นหกนิ้วครึ่งเพิ่มไปครึ่งนิ้ว ไปขับนี่ครับไปขับตัวใหญ่วีนตัวใหญ่วีนหน้านะครับยี่สิบสองนิ้วครับ เป็นหกขับยี่สิบสองครับตอนนี้เฮ้ยเป็นหกนิ้วครึ่งขับยี่สิบสองครับตอนนี้ ตอนแรกก็มาหกนิ้วขับยี่สิบสองครับดาวก็ช้าอยู่ ทีนี้ก็ มาเปลี่ยนเป็นหกนิ้วครึ่งขับยี่สิบสองครับ ก็ กำลังไล่หาครับตอนนี้ก็ถือว่าเข้าที่แล้วครับก็ข้าวล้มข้าวยืนก็เกี่ยวได้สบายครับ ดันได้สบายเลยครับ วันนี้ก็มีเกี่ยวอยู่สามเจ้าครับ จะเป็นข้าวเบาสักสองเจ้าที่ข้าวเบานะครับแล้วก็เมื่อเช้านี่ลงข้าวใหญ่ไปเจ้าหนึ่ง ครับข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าไปเจ้าหนึ่งนะครับ อันนี้ก็มาเกี่ยวข้าวกขสิบห้ากันต่อครับเหลืออีกสองเจ้าครับวันนี้ ก็ ไม่น่าจะมืดแล้วครับ เพราะว่า ก็เจ้าละนิดละหน่อยครับเจ้าละห้าหกไร่ครับ ข้าวก็เปียกอยู่นะครับ มาชมกันต่อครับ นี่ก็ฝนตกแล้วนะฮะ เกี่ยวข้าวกลางสายฝนครับขึ้นมาเจ้านี้ต่ออยู่ประมาณสี่ห้าไร่นะครับ น่าจะประมาณสี่ไร่เนี่ยมองดูแล้ว นี่ครับ อันนี้เป็นข้าวเบาครับ ดูในโทรศัพท์นี่บอกว่ามีฝนแค่สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าตกมาแล้วนะครับตอนนี้ก็ฝนก็ตกไปปล่อยครับเนี่ย เห็นไหมครับฝนก็ตกนี่ครับ โน่นครับฝนก็ฝั่งโน้นฝนก็กำลังมาแรงครับฝั่งโน้น ฝั่งโน้นฝนก็มาแรงเหมือนกันครับ ฝนก็โน่นครับ ขาวโบ้มาเลยนะครับ ก็ถ้าไปต่อไม่ได้ก็คงหยุดแล้วครับ ก็ต้องเกี่ยวดูไปก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าข้าวนี้ก็เอาไปตากครับ ไม่รู้ว่าฝนทางโน้นจะขึ้นมาทางนี้ไหมนะครับ นี่ครับนาก็มีอยู่สี่อันครับนี่ครับอันนี้สองอันใหญ่ ครับ เพราะว่าฟางก็เริ่มเปียกแล้วครับ ข้าวก็เริ่มเปียกแล้ว อ๋อเกี่ยวได้ก็เกี่ยวไปก่อนครับ ข้างล่างโน่นน้ำก็ท่วมนะครับ เจ้าของนาก็ก็เสียหายไปประมาณสี่ห้าไร่ครับ อันใหญ่เลยข้างล่าง นี่ก็เราก็เกี่ยวท่ามกลางสายฝนนะครับ เมื่อเช้าก็ตกไปรอบนึงครับแต่แดดก็ออกอยู่ทีนี้ไม่มีแดดเลยครับตอนนี้ ตกแล้วก็เกี่ยวครับ ถ้าเกี่ยวได้ ถ้าเกี่ยวไม่ได้แล้วก็หยุดครับ ฝนก็ลงเม็ดไปปลอยครับ ส่วนฟางก็เริ่มเปียกแล้วครับ โทรศัพท์ผมก็เริ่มขึ้นฝ้าแล้วครับ เพราะว่าฝนตก ฝนตกใส่ พอทำวีนปั๊มใหม่นะครับเพิ่มเป็นหกนิ้วก็รู้สึกว่ารถก็เบาไปเยอะครับ คล่องตัวกว่าเดิมครับเพราะว่าไล่วีนลูกดาวใหม่ก็รู้สึกว่ารถคล่องตัวกว่าเดิม เยอะครับ แล้วก็ไม่หนักเครื่องไม่กินน้ำมันครับ เพราะว่าวีนปั๊มตอนแรกมันก็เล็กไปครับวีนขับก็ตั้งเก้านิ้วครับ ก้าวมาขับห้านิ้วครึ่งมันก็หนักเอาการครับแต่ว่าวิ่งตัวเปล่านี่เร็วปรี๊ดครับ แต่พอมาเกี่ยวข้าวนี่เวลาเลี้ยวเวลาขึ้นคันนานี่หนักครับหนักเครื่องควันดำปีครับ นี่พอทำใหม่ก็ ผมก็ลดน้ำมันไปนิดนึงครับ ตอนแรกนี่ก็ต้องเพิ่มน้ำมันไป เยอะพอสมควรครับ ตอนนี้ก็ลดลดน้ำมันไปประมาณ รอบหนึ่งครับ ก็เกี่ยวได้ครับเครื่องไม่โหลดไม่อะไรครับ ก็สู้ไหวครับก็ทำให้ประหยัดน้ำมันไปอีกครับ เพราะว่าพอเปลี่ยนวีนปั๊มแล้วมันก็เบาขึ้นครับมันก็เบาขึ้น สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับก็คงต้องลาไปก่อนครับเพราะว่าฝนตกแล้วผมก็จะไปหาเก็บข้าวเหมือนกัน ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องอาร์มซ่าพาเลาะด้วยนะครับ สวัสดีครับ